กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง U S A Life by มาดามแบมนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้คุณสามีของแบมนะคะ สอนภาษาสเปนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาแบบว่าคำง่ายๆ แล้วก็สั้นๆนะคะ Babe,
Yeah.
can you say "I am hungry" in Spanish?
สวัสดีครับ
Babe, I say say um I am hungry in Spanish.
I'm very hungry for these.
Babe คุณสามีไม่ให้ความร่วมมือเลยนะคะ ไม่แม้แต่นิดเดียว คือไม่รู้ว่าจะห่วงภาษาตัวเองไปไหนนะคะ ขนาดแบมขอให้สอนแบมนะคะ พูดภาษาสเปนนะคะ ก็ไม่เคยสอนเลยแม้แต่คำเดียวนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แม่ยานะคะ แล้วก็น้องสาวแฟนนะคะ ที่จะสอน ส่วนสามีแบมไม่เลยแม้แต่คำเดียว You be a bad husband, you never teaching me in Spanish at all. Really bad. Maybe you're not real Mexican. You didn't know how to speak Spanish. Right, babe? Yeah. โอเคค่ะ สรุปก็คือไม่ได้นะคะ ไม่ได้คลิปเลย โอเค เดี๋ยวแบมอาจจะมาสอนพูดเองนะคะ เพราะว่าแบมก็พอพูดได้นิดหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำวิดีโอเกี่ยวกับการพูดภาษาสเปนกันนะคะ เดี๋ยวรอให้คุณสามีร่วมมือนิดนึงนะคะ หรือไม่เดี๋ยววันหลังแบบให้แม่ยามาช่วยสอนนะคะ แล้วเราจะได้คำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็เด็ดๆนะคะ มาสอนกันค่ะ